เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆแล้วมาชมและเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลย สภาพดีเครื่องเกียร์ดีครับสีสวยภายในสมบูรณ์ เจ้าของซื้อเงินสดมาตั้งแต่ป้ายแดงครับ รถสวยๆเดิมๆพร้อมใช้ต่อได้เลย ปี เก้าสาม Toyota สามห่วงทนหายห่วง เล่มเอกสารชุดโอนให้ครบๆคู่มือบุ๊กสวิตยังอยู่เลยครับ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเครื่อง สี่ เอ เอฟ อี หนึ่งพันหกร้อย ซีซี คานหน้าเรียบเดิมบางครับ เครื่องดีครับ เกียร์ดีเช่นกัน เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊สนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ ฝาน็อตกระโปรงไม่เคยแกะครับ ไม่เคยถอดออกมาซ่อมก็คือไม่เคยโดนชนนั่นเอง สีสันภายนอกยังสวยเงางาม ภายในสะอาด เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าเดิมๆ ไม่มีผุครับ ตัวบอดี้สวยไม่มีผุ ชุดโอนพร้อม ภาษี หก พฤษภานะครับ ภาษี หก พฤษภา กับราคาเพียง สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง รถมือเดียวป้ายแดงสวยๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทอกมุมเดิมๆครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ